ช่วงเวลาต่อจาก ขอนำทุกท่าน เข้าสู่การแสดงโชว์ทางวิทยาศาสตร์ชุดพิเศษ ที่จะทำให้ทุกท่าน ตื่นตาตื่นใจ และหิวกระหายในการทดลอง Science Show
นี่ค่ะมิงกะลาบา
ซินเจ้า
สบายดีและสวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมที่เคารพอย่างสูงยิ่ง พวกเรามาในโชว์ชุด
การทดลองเพื่อชุมชนโดยวิทยาศาสตร์
Science Show อาเซียน จากโรงเรียนพระกุมารร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
พวกเรารู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมานำเสนอการทดลองที่น่าสนใจ และมอบด้วยสาระให้กับทุกท่านได้ชม ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกของเรากันเลยค่ะ ขวามือดิฉันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวริยาพัฒนาสศิริมิ้งค่ะ ซ้ายมือดิฉันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงวริพรกิจศรีสุขแตงโมค่ะ
และคนนี้ เด็กหญิงขวัญชดาวันพัฒชัย แยมค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมการทดลองชุดแรกของเรากันเลยค่ะ เครื่องกลั่นน้ำอาเซียนพิสดาร เอะว่าแต่มันพิสดารตรงไหนยังไงล่ะคะพี่แตงโม
งงงงไม่ต้องงงค่ะเพราะเครื่องกลั่นน้ำอาเซียนพิสดารนี้สามารถทำได้มากมายหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
อะไรบ้างคะแยมอยากรู้ มิ้งอยากรู้แล้ว ท่านผู้ชมอยากรู้กันไหมนะคะ อยากรู้ต้องทดลอง
หนึ่งเมื่อเราเทน้ำเปล่าปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตรลงไป
ดูดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว เปลี่ยนสี นี่มันนี่มันสีธงชาติของประเทศเวียดนามนี่คะ
สองเมื่อน้ำหยุดไหลปริมาตรของของเหลวที่ได้จะเท่ากับปริมาตรของของเหลวที่เราเทลงไป
โอ้โห ทึ่งสุดๆ
สามเมื่อดื่มเข้าไปแล้วถ้าจะเป็นแบบตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ
เราขออาสาสมัครหนึ่งท่านมาร่วมสนุกกับเราค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่ท่านจะดื่มน้ำอาเซียนพิสดารนี้ขอขอให้ท่านส่องกระจก before แล้วลองดู after ว่าคืออะไร
เอ๊ะยังไงล่ะ
Xin chào อีกครั้งดังๆค่ะ
Xin chào เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเชิญรับของรางวัลเลยค่ะ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะว้าวพี่แตงโมเปลี่ยนน้ำเปล่าเป็นน้ำสีธงชาติได้ยังไงคะ
ไม่ยากเลยค่ะเพราะเครื่องกลั่นน้ำอาเซียนพิสดารนี้อาศัยหลักการแทน ไม่ได้อาศัยหลักการแทนที่ของน้ำภายในมีแก้วใบเล็กหนึ่งใบลอยอยู่ในวัตถุที่พอดีกับพื้นที่ของสายพลาสติกเมื่อเราเทน้ำเปล่าปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตรลงไป ของเหลวที่อยู่ภายในเครื่องกลั่นน้ำอาเซียนพิสดารก็จะไหลออกมาเป็นปริมาตรที่เท่ากับของเหลวที่เราเทลงไปนั่นเอง และที่ท่านได้พูดภาษาต่างชาติเมื่อกี้ก็เพราะของรางวัลยังไงล่ะคะ
แล้วเรานำหลักการแทนที่ของน้ำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ
เรานิยมนำหลักการแทนที่ของน้ำมาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตยังไงล่ะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เอ๊ะนึกต่างในอะไรคะ
รอตั้งนานที่นึกว่าลืมแปรงฟัน
ช้างลืมแปรงฟัน
ถ้าช้างลืมแปรงฟันงั้นเราก็มาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เพื่อช้างกันเลยค่ะ การทดลองชิ้นต่อไปของเราคือยาสีฟันช้าง ยาสีฟันช้าง ยาสีฟันช้างทำได้จริงๆเหรอคะคุณแยม แค่มีสามสิ่งนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำลายสุนัขจิ้งจอก สอง เลือดค้างคาว และสามผงกระดูกนกยูงค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมลงไปในกระบอกตวงขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรที่เตรียมไว้ดังนี้ ขั้นตอนแรกเทน้ำลายสุนัขจิ้งจอกลงไปค่ะ ขั้นตอนที่สองเทเลือดค้างคาวค่ะ
ใส่เข้าไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
ว้าว น่ากินจังเลย ทุกท่านตื่นเต้นกันไหมล่ะคะ รออีกสักพักนะคะ โอ้ตื่นเต้นจังเลย
กำลังจะใส่ลงไปแล้วค่ะ
เรามาดูพร้อมกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอบอกว่าอย่ากระพริบตาากระพริบตา ว้าวว้าวว้าวสุดยอดค่ะ อยากรู้ยังไงคะ ช็อกช็อกไม่ใช่ช็อกค่ะ วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับสารที่เราใช้กันก่อนนะคะ หนึ่ง น้ำลายสุนัขจิ้งจอกคือสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สองเปอร์เซ็นต์ สอง เลือดค้างคาวคือน้ำยาล้างจานที่เราใช้กันทั่วไป และสุดท้ายผงกระดูกนกยูงก็คือสารเร่งปฏิกิริยาโพแทสเซียมไอโอไดด์ค่ะ ซึ่งเมื่อเราเทส่วนผสมน้ำยาล้างจานลงไปในกระบอกตวง จากนั้นตามด้วยสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมให้เข้ากันสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเกิดการแตกตัวให้น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ผสมให้เข้ากันกับน้ำยาล้างจานอย่างช้าๆ จากนั้นเมื่อเราเติมผงโพแทสเซียมไอโอไดด์ซึ่งเป็นสารเร่งปฏิกิริยาอยู่แล้ว ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขึ้นฟองและก๊าซจะถูกดันออกมา เห็นเป็นลักษณะฟองพุ่งพุ่งออกมาจากปากหลอดด้วยแรงดันของคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ
แล้วเราสามารถนำความรู้นี้มาใช้อะไรได้บ้างล่ะคะ
ค่ะสำหรับตัวเร่งปฏิกิริยามีหลายชนิดค่ะ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในหลายแบบ เช่นในการผลิตมาการีนที่เราใช้ทำขนมปัง เราใช้อนุภาคของโลหะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ให้น้ำมันเปลี่ยนเป็นมาการีน และเราสามารถนำไปได้สนุกได้อีกด้วยนะคะ ฟองฟองใช่แล้วค่ะฟองที่ทุกท่านเห็นเป็นฟองสบู่ธรรมดาธรรมดา แต่วันนี้มันไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา การทดลองชุดต่อไปฟองสบู่นางช้าง ฟองสบู่นางช้าง เอ๊ะฟองสบู่นางช้างทำได้จริงๆหรอคะแยมอยากชมและท่านผู้ชมอยากชมกันไหมนะคะ งั้นเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนี่มีส่วนผสมที่สำคัญหนึ่งเหงื่อนางเงือก เหงื่อนางเงือก นี่จะเทลงไป แหมเหงื่อนางเงือกที่ใสจริงๆเลยนะคะเนี่ย และสองสตรอเบอรี่แมมมอส สตรอเบอรี่แมมมอส นี่จะเทลงไป
กำลังเทลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชม
ช่างน่ากินอะไรอย่างนี้ และสุดท้ายน้ำตากบโอ๊กโอ๊กน้ำตากบโอ๊กโอ๊กนี่จะเทลงไป จากนั้นคนให้เข้ากัน
ตื่นเต้นจังเลยค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ท่านผู้ชมอยากรู้กันไหมล่ะคะ
ดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว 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 เราขออาสาสมัครหนึ่งท่านมาร่วมสนุกกับเราค่ะ เชิญเลยค่ะ จับแล้วเหวี่ยงแขนนะคะ โอ้โหเก่งค่ะ โอ้โหเก่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ทำได้ยังไงคะ
มันน่าหนักมันน่าหนักนี้คนเฉลยค่ะ
banana banana two ก็เหงื่อนางเงือกที่ท่านเห็นที่แท้จริงแล้วคือกลีเซอรีน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ทาปาก สตรอเบอรี่แมมมอสคือน้ำยาล้างจานที่เราใช้กันทั่วไปค่ะ และสุดท้าย น้ำตากบโอก็คือน้ำ
กลั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเราเทส่วนผสมผสมและคนให้เข้ากัน จะได้สารผสมที่มีความเข้มข้นสูง จากนั้นเมื่อนำลวดจุ่มลงไปและแบ่งแผ่ไปในอากาศจะเป็นการเติมอากาศเข้าไปในฟองจึงทำให้เห็นฟองนั้นเป็นท่อยาวค่ะ จากนั้นจึงจะสาดออกและปิดเป็นทรงกลมค่ะ ซึ่งฟองที่เกิดขึ้นนี้จะมีคุณสมบัติเหนือเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าแรงตึงผิวทำให้ฟองมีรูปทรงที่มีพื้นที่ผิวมากที่สุด เพื่ออากาศเข้าไปข้างในให้อยู่ได้นาน เราจึงเห็นฟองมีขนาดใหญ่และและและอยู่ได้นานกว่าฟองสบู่ธรรมดาไงคะ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สถาปนิกชาวอเมริกา ได้นำหลักการแรงตึงผิวของฟองสบู่ที่มีพื้นที่น้อยที่สุด ในการนำไปทดลองความเป็นไปได้ ที่จะก่อสร้างอาคารใหญ่จากวัสดุเพียงเล็กน้อยได้ไงนะคะ และการทดลองชุดสุดท้ายของเราในวันนี้ สื่อรักอาเซียนน้ำเปลี่ยนสีค่ะ